สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่แสดง อาทิตตปริยายสูตร มี พระอรหันต์เกิดขึ้น หนึ่งพันสาม รูป ในสถานที่ตรงนี้ แล้วก็ หลังจากที่พระองค์ได้ มีพระอรหันต์เกิดขึ้นอีกแล้ว พระองค์ก็จึงได้ เสด็จไปที่ เมืองราชคฤห์ครับ ระยะทางก็ เก้าสิบ กิโลครับ แล้วก็มี ภิกษุ หนึ่งพันสาม รูปนี้เดินทางไปด้วย แล้วก็ได้ไป แสดง ที่เมืองราชคฤห์ก็มี คนสิบสองนหุตได้สำเร็จโสดาบัน จากนั้น ก็ พระองค์ก็ได้ ไป แล้วก็พระเจ้าพิมพิสารเมื่อได้สำเร็จโสดาบันแล้วก็จึงได้ มีถวายเรียกว่าถวาย วัดเป็นวัดเวฬุวันเป็นวัดเวฬุวันเป็นวัดแรกในทางพุทธศาสนา แล้วก็ต่อมาก็มี พระ โมคคัลลานะคสารีบุตร สองร้อยห้าสิบ ได้มาบวชแล้วก็ได้สำเร็จอรหันต์ แล้วก็วันมาฆบูชาวันเพ็ญเดือนสามก็มี พระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมกัน ก็ตามบัณฑิตท่านก็บอกว่า หนึ่งพัน ก็อยู่ก็ชุดของชฎิลสามพี่น้องก็สองร้อยห้าสิบก็คือของพระสารีบุตรโมคคัลลานะ อันนั้นก็ท่านก็ว่าไว้แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ ถือว่าเป็นเอหิภิกขุปสัมปทา เป็นพระอรหันต์ที่ ปฏิบรรลุปฏิสัมภิทาญาณมาโดย มิได้นัดหมายอันนั้นก็เป็นส่วนสำคัญอีก ชุดหนึ่งที่มีความสำคัญ ให้เราทั้งหลายได้เข้าใจแล้วก็พุทธเจ้าก็ได้ มีเมตตาแล้วก็ได้ปฏิบัติพุทธกิจ เดินทางไป ตามที่ต่างๆแล้วก็ได้ ทำหน้าที่ของความเป็นพุทธะ ส่วนพระสาวกก็ทำหน้าที่ของ สิ่งที่ ตัวเองได้ ตั้งใจได้ตั้งความปรารถนาไว้ แล้วก็สามารถที่จะ สำเร็จผลได้ นั้นพุทธศาสนาก็เจริญรุ่งเรืองมา แล้วก็มี บันทึก ต่างๆหลังจากที่พระเจ้า ได้นิพพานก็ได้ทำสังคายนาครั้งที่หนึ่ง ที่ถ้ำสัตบรรณคูหาบนภูเขาเวภาละ อันนั้นก็เป็นการยืนยันในการ ทำสังคายนารวบรวม หลักธรรมคำสอนให้เป็นหมวดเป็นหมู่ หลังจากนั้นมาก็หนึ่งร้อยปีก็ทำ ที่วัดทรายขาวที่เมืองไผ่สาลี หลังจากนั้นมา สองร้อยสามสิบห้าปีก็ทำที่ วัดอโศการามแล้วก็มีพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ แล้วก็ได้ส่งสมณทูต ออกไปเก้าสายครับ สายที่แปดก็ไป ที่สุวรรณภูมิก็ที่ไปที่ประเทศไทย แล้วก็พม่าก็บอกว่าขึ้นพม่าแต่ยังไงก็แล้วแต่ครับพุทธศาสนาก็ มีความเจริญรุ่งเรืองในสุวรรณภูมิแล้วก็ทำให้เรานั้น ได้รับ ความเป็น พุทธะได้รับความ สั่งคำสอนของพุทธเจ้าก็เลยทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่มีความสุขมาจนปัจจุบัน นั้นก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่ เราทั้งหลายควรที่จะตั้งมั่นตั้งใจ สร้างสั่งสมบุญกุศลให้ ยิ่งยิ่งขึ้นไปสั่งสมบุญบารมีให้ ได้รับ ผล ในความที่ความตั้งใจของเรา